จองกุก BTS เขียนจอมอถึงแฟนๆแจ้งข่าวเตรียมเข้ากรม หลัง BIGHIT Music ต้นสังกัดของหนุ่มๆ BTS โพสต์แจ้งข่าวผ่านทาง Weverse ถึงการเตรียมเข้ากรมของสมาชิกในวง อาร์ เอ็ม จีมิน วี จองกุกพร้อมทั้งขอให้แฟนๆทุกคนรักและสนับสนุนทั้งสี่สมาชิกต่อไป จนกว่าจะรับราชการทหารและกลับมาอย่างปลอดภัย ล่าสุดจองกุก BTS โพสต์ข้อความถึงอาร์มี่แฟนคลับวง BTS ลงใน Weverse แจ้งข่าวเพิ่มเติมถึงการเตรียมเข้ากรมรับราชการทหารในเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีเนื้อหาว่า อาร์มี่ที่รักทุกคน ปลายเดือนพฤศจิกายนแล้วนะครับ ลมแรงมากเลยนะครับ ทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้ว ผมจะลองเขียนจดหมายถึงทุกคนถึงแม้จะสั้นๆ ในเดือนธันวาคมนี้ผมจะเริ่มการเดินทางครั้งใหม่ครับ เพื่อรับราชการทหาร ผมก็เลยจะจากทุกคนไปสักพักหนึ่งครับ ในขณะที่แจ้งข่าวนี้ด้านหนึ่งก็รู้สึกหนักใจมาก แต่อีกด้านหนึ่งก็นึกถึงความทรงจำที่มีค่ากับอาร์มี่ขึ้นมา หัวใจก็เลยอบอุ่นขึ้นครับ ทุกช่วงเวลาที่ได้อยู่กับทุกคนจนถึงตอนนี้ เป็นช่วงเวลาที่เปล่งประกายที่สุดในชีวิตของผมครับ เสียงหัวเราะการสนับสนุนและความรักของอาร์มี่ทำให้ผมมาถึงจุดนี้ ขอบคุณที่คอยสนับสนุนความฝันของผม และเดินมาด้วยกันอย่างเงียบเชียบนะครับ ระหว่างที่เกณฑ์ทหาร การขอให้ทุกคนรออย่างสุ่มสี่สุ่มห้านั้นค่อนข้างระมัดระวังครับ เวลาหนึ่งปีหกเดือน เป็นเวลาที่ยาวนานครับ เพราะฉะนั้นถึงแม้จะไม่สามารถพูดอะไรที่เห็นแก่ตัวได้ พอไปแล้วกลับมา ผมสัญญาว่าจะยืนบนเวทีด้วยภาพลักษณ์ที่เติบโตขึ้นณที่ตรงนั้นที่มีอยู่เสมอครับ ในระหว่างนั้นผมหวังว่าชีวิตของอาร์มี่จะเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและความสุขเสมอ หวังว่าจะเติมเต็มชีวิตประจำวันของอาร์มี่ด้วยสุขภาพที่แข็งแรงและงดงามนะครับ ผมจะรอคอยวันที่ได้พบกันอีกครั้ง และพูดคุยเรื่องราวใหม่ๆ และจะคิดถึงทุกคนอย่างลึกซึ้งเลยครับ อย่าเจ็บป่วยและสุขภาพแข็งแรงนะครับ รักนะ